คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดุ่ยภรัญ ควายนำโชค เจ้นุ๊กบารมีมหาเฮง อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ เลขล็อกกองสลาก งวดนี้ 3 ตัวบนมี 853 2 ตัวล่างมี 57 เจ้นุ๊กบารมีมหาเฮง 2 ตัวมี 61 81 91 60 90 80 และ 50 เน้น 80 กับ 50 แอดหมีงวดนี้ให้วิ่ง 1 3 ตัวมี 215 715 712 และ 527 เน้นๆ 715 2 ตัวแอดหมีให้ 11 12 16 15 17 25 27 และ 57 แอดหมีให้เน้น 11 15 และ 17 อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดนี้บนให้วิ่ง 7 กับ 6 ล่างให้วิ่ง 0 กับ 1 3 ตัวมี 868 873 และ 878 2 ตัวบนมี 71 72 73 74 75 76 78 และ 68 เน้นหนักๆ 73 74 และ 78 2 ตัวล่างอาจารย์โกยให้ 01 04 07 08 21 41 71 และ 91 เน้นหนักๆ 04 07 08 และ 91 ไก่เจ้าพายุ งวดนี้ให้วิ่งบน 0 กับ 5 วิ่งล่าง 4 3 ตัวบนมี 905 กับ 405 2 ตัวมี 04 24 64 94 74 75 85 05 14 และ 09 เน้นหนักๆ 24 74 และ 85 หวยซองคนศรีเกษ 3 ตัวบนมี 408 2 ตัวมี 08 80 04 และ 40 สายด่วน กทม. มี 82 28 30 และ 03 ส่วนแอดโกโกดังงวดนี้ให้วิ่งบน 3 กับ 9 วิ่งล่าง 3 แอดดุยงวดนี้ 3 ตัวบนแอดให้ 341 741 361 176 371 และ 376 เน้นหนักๆ 176 371 และ 376 เลขป้าม่วงนะครับ งวดนี้ป้าม่วงบอกมั่นใจแค่ 50 50 3 ตัวป้าม่วงให้ 508 509 และ 278 2 ตัวป้าม่วงให้ 08 78 09 และ 56 ควายนำโชคสูตรใหม่บนล่างงวดนี้มี 75 79 85 และ 89 คู่โต๊ดบนล่าง สีแจ่มดีผมเลยเอามาฝากครับ 2 ตัวมี 52 กับ 82 ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ